Wow.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหลาอย่าไปหานอนกินแบบนั้น มันสิเป็นงูมึงบ่เคยได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าบ่นอนกินข้าวบ่ได้ มันสิเป็นงู โอ้ยจังสิจ่มอีหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นจ่มได้จ่มดีผู้เฒ่าบ้านนี้เป็นอีหยังนักหนา ว่ากินข้าวซื่อๆนอนกินข้าวก็ว่าสิเป็นงู เจ้าก็มาหัวโบราณคักเนาะแม่เนาะ โอ้ยคำแก้วสิบ่ เอาแล้วมึงยังมีหนามาล่อเลียนแม่อีกอยู่บ่แม่บอกให้ลุกลุกลุกกินดีๆนั่งกินดีๆโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ โหดพ่อบุกโม่บุกแตก เอ้ยไปบนนั้นนอนกินก็ได้นั่งกินก็ได้ ปะผัวมาเลยปะผัวมาเลยอายใจปะใจปะ อ้าวนั่งแล้วมึงก็ยังสิมาเปิดเพลงฮ้องเพลงกินข้าวอีกมึงสิได้ผัวเฒ่าแล้วผู้ใดสั่งผู้ใดสอนมึงโอ้ยเนาะ เงือดหลายฮ้องเพลงก็สิว่าสิได้ผัวเฒ่าอีกโอ้ยจะอีหยังของเจ้านักหนาโอ้ยฮ้องเพลงก็ว่าสิได้ผัวเฒ่าบ่ให้ฮ้อง แล้วเจ้านั่นน่ะเจ้าฮ้องบ่เจ้าได้เคยฮ้องจังซี่บ่กินข้าวแล้วเจ้าฮ้องเพลงบ่โอ้ยกูบ่เคยมานั่งอันฮ้องเพลงกินข้าวจังซี่ดอก พวนขนาดเจ้าบ่ฮ้องเจ้าก็ยังได้ผัวเฒ่า <laughs> โอ๊ย โธ่เนาะแม่เว้าดีๆสอนดีๆมึงเป็นหยังคือมักกันต่อต้านมักเถียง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 เถอะเนาะกูก็มาศูนย์น่ะนะเจ้าก็อย่ามาจมดูจมได้หลายโอ้ยเนาะหัวโบราณทึกๆหลายไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดรถแม่โอ้ยจมหน้าจมหลังอยู่ได้คอยละนายให้เว้ยเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นจมได้จมดีตื่นขึ้นมาก็จมโลด สมัยนี้แล้วสมัยใดแล้วอู้เนาะโผดพ่อบุกพ่อบุกแตง ไม่ไม่เลยผมไม่มาเลยอ่ะใจบ่ใจบ่ บอกมันยังบ่เศร้าอยู่ใจบ่ใจบ่ โอ้ยนะ